สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกุมารดำมวยไทยครับ ทัศนะดีๆในศึกมวยไทย 7 สีครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 เม.ย.2564 เป็นนัดต้อนรับสงกรานต์เลย หลายๆคนก็คงจะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับก็สัปดาห์นี้เนี่ยดูมวยอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่กับญาติญาติอยู่กับลูกๆ โอ้สบายใจนะครับ ฉะนั้นแล้วมารับข้อมูลดีๆจากผมกุมารดำนะครับผมไปดูคู่แรกเลยนะครับ เปิดหัวน่าสนใจทีเดียวครับ จอร์จคาราบาวหรือว่าจอร์จพารันชัยครับ เจอกับเจ้าลูกช้างเพชรสมนึก คู่นี้เป็นมวยเล็กๆครับ น้ำหนัก 110 ปอนด์ยังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนครับ เจ้าจอร์จคาราบาวหรือว่าจอร์จพารันชัยเนี่ยเป็นลูกครึ่งอังกฤษนะครับ อยู่กับโกเด้พารันชัยอดีเทพวรพันธ์รูปร่างดีมากๆนะครับสำหรับจอร์จเนี่ยนะฮะปั้มกับพวกเข็มนะครับแล้วก็เด็กๆในค่ายพารันชัยโอเล่เกียรติวันเวเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ดูแลอยู่นะครับ ผลงานช่วงหลังของเขานะครับ ก็มีชนะคะแนนมนัสกอจันขุนีครับชนะคะแนนขวัญอุบลทีเอ็นมวยไทย ชนะน็อกก้านกล้วยสอธนวัฒน์ครับ แล้วก็มาชนะคะแนนยอดนำชัยแฟร์เทคในไฟต์ล่าสุดครับ มาดูฝั่งของลูกช้างครับลูกช้างเพชรสมนึกเนี่ยก็มาซ้อมอยู่ค่ายทีเด็ด 99 ครับเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับ เจ้าลูกช้างเป็นมวยประเภทบู๊ดุดันนะครับ วงในนี่มีจังหวะไล่แขนมีศอกเสริม ไฟต์นี้เฮียตีที่เด็ดเนี่ยควบคุมการฟิตซ้อมเองเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานหน่อยลูกช้างผลงานช่วงหลังเป็นยังไงบ้างครับ เจ้าลูกช้างเนี่ยมีชนะคะแนนตุ๊กตาทองสอพวงทองครับ แพ้ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน ชนะน็อกเพชรเลไรเพชรเจริญวิทย์ยก3นะครับที่กาฬสินธุ์ล่าสุดเนี่ยต่อยที่อตก3นนทบุรีครับ ชนะน็อกเหล็กกล้าสิทธนายเคในยกที่ 4 ถือว่าผลงานมาเคลื่อนไหวในเวทีมาตรฐานก็ใช้ได้ครับสำหรับลูกช้างแต่สรีระรูปร่างจอร์จเนี่ยจะได้เปรียบเจ้าลูกช้างพอสมควรนะครับก็วัดกันนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่ดุดันทั้งคู่ ฉะนั้นแล้วนะครับคู่เปิดรายการเนี่ยผมมองว่าน่าลงทุนรองไปที่ลูกช้างเพชรสมนึกนะครับเด็กคนนี้จังหวะไล่แขนดีมีศอกเสริม แล้วก็ดุดันทีเดียว ถึงแม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบก็ตามนะครับแต่ความดุดันเนี่ยนะครับไม่เป็นสองรองกันเลยนะครับฉะนั้นแล้วคู่แรกมองว่าน่าลงทุนรองไปที่ลูกช้างเพชรสมนึกครับเอาละครับมาที่คู่ที่ 2 ของรายการครับเป็นคู่ที่แฟนมวยหลายๆคนเนี่ย request มาครับระหว่างยอดบัวงามไดมอนด์98 นะครับเจอกับทางด้านเพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับหรือว่าไฟต์นี้เนี่ยใช้สีเสื้อของสจโต้งปราจีนนะครับมีสจโต้งมาสนับสนุนนะครับเจ้ายอดบัวงามเนี่ยถือว่าเป็นนักชกเจ้าถิ่นครับเป็นมวยใต้คนเดียวเลย ในค่ายมวยเกียรติเพชรนะฮะสำหรับยอดบัวงาม เป็นมวยจากสงขลา ผลงานช่วงหลังเนี่ยไม่แพ้ใครมาหลายไฟต์ติดแล้วนะครับ ชนะกสิกรนายกเอท่าสลาครับชนะสิงห์ดำ ยุทธสุราชแล้วก็ ล่าสุดครับ ชนะสุดหล่อออสตึกแดงครับ สำหรับยอดบัวงามผลงานก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนครับมวยประเภทเตะขาต่อยหมัดหัวจิตหัวใจดี เสียเปรียบสรีระหน่อยนะครับแต่ว่าหัวใจมันได้ ผลงานช่วงหลังของเขาครับ ก็มีชนะคะแนนอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับชนะน็อกสิงห์ดำยุทธสุราชล่าสุดเพิ่งจะมาสะดุดครับวันนั้นเนี่ยมาเสริมแทน นะครับแพ้คะแนนให้กับกสิกร นายกเอท่าสลาที่ลุมพินีนะครับวันนั้นเข้ามาแทนการเตรียมตัวเป็นรองกสิกรเตะขากสิกรเนี่ยแทบจะน็อกอยู่แล้วนะครับเร่งซะเยอะแต่สุดท้ายหมดแรงเองนะครับแต่ว่าไฟนี้เตรียมตัวเต็มที่ซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับสำหรับเพชรนำชัยอยู่กับเพชรนำโชค นะครับอยู่กับเพชรแสนแสบพวกเนี่ย หลายๆคนนะครับช่วยลุมช่วยปล้ำกัน ส่วนยอดบัวงามเนี่ยก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรครับ ได้พวกเจมส์ศักดิ์มาทวนเชิงเพชรดำช่วยปล้ำเหนือธรณีทวนเชิงอาจารย์เฉียบเนี่ยเป็นคนจับเป้าให้นะครับหน้าเสือ ของเจ้าถิ่นนะครับต้องบอกแบบนั้นสำหรับยอดบัวงามแต่เฮียตีที่เด็ด99เนี่ยการันตีมาเลยว่าคู่นี้นะครับ แบเบอร์ครับสำหรับเพชรนำชัย
เพชรนำชัยก็อันนี้โบเลยครับ
จริงเหรอเฮีย
มีเท่าไหร่เล่นไป ไม่นับไม่น็อกไม่เอาตังค์
เฮียตีมองว่า สุดหล่อเนี่ย กับเพชรนำชัยเนี่ยนะครับ คือสู้กันไม่ได้ เกรดของเพชรนำชัยจะดีกว่าสุดหล่อ นะครับซึ่งยอดบัวงามเองเนี่ย ชกกับสุดหล่อเนี่ยคู่ขี้แต่เพชรนำชัยเนี่ยอีกขั้นหนึ่งแล้วเฮียตีเลยมองว่าไฟนี้เพชรนำชัยดีกว่ายอดบัวงามพอสมควร นะครับเลทเปิดคู่นี้ เป็นทางด้านยอดบัวงามขึ้นมาได้เปรียบเล็กน้อย นะครับฉะนั้นแล้วครับผมมองว่าน่าลงทุนรองไปที่เพชรนำชัยสจโต้งปราจีนครับ ทีมงานสจโต้งก็มีตัวเงินครับ ประกอบกับเด็กคนนี้หัวจิตหัวใจดีแข้งซ้ายเนียนกริบ นะครับบูสู้5ยกนะครับจัดไปครับที่เพชรนำชัยลุ้นลูกหนักลูกแรงของเขาครับ คู่ที่3ของรายการครับมังกรทองไดมอนด์98นะครับเจอกับงาเทาปอวลาลักษ์คู่นี้น้ำหนักพิกัด126ปอนด์ครับ ไอ้เจ้ามังกรทองเนี่ย4ไฟหลังไม่ชนะใครเลยครับ ก็มีแพ้น็อกก้องเกียรติทองพาน49ครับแพ้อานัทสอเดชพันธ์ นะครับแล้วก็มาแพ้ก้องเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้าแพ้เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม ผลงานช่วงหลังเนี่ยแหมต้องบอกว่าดาวลงไปเยอะ นะครับระบบการป้องกันตัวไม่ค่อยดีครับสำหรับมังกรทองครับมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับได้เจมส์ศักดิ์ได้เพชรดำเหนือธรณีช่วยปั้มช่วยซ้อม ส่วนคู่ต่อกรของเขาครับงาเทาปอวลาลักษ์เป็นมวยซ้ายฝีมือครับมวยจากจังหวัดนราธิวาสครับ มาซ้อมค่ายทีเด็ด 99 นะครับไฟนี้สำหรับเจ้างาเทา แต่คู่ปล้ำคู่ซ้อมดีครับ ตัวใหญ่ๆมาช่วยมีลำน้ำมูลเล็กมาช่วยทวนเชิง นะครับเฮียตีก็ดูแลอย่างดี มาซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด 99 เนี่ยได้ประมาณสัก 1 เดือนกว่าแล้วนะครับ รูปร่างงาเทาถือว่าได้เปรียบเลยนะครับได้ใหญ่น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยงาเทามากกว่ามังกรทองประมาณสัก2 กิโลกว่าๆนะครับเรื่องแรงปะทะ งาเทาไม่เสียเปรียบนะครับแต่ต่อย126ปัญหาก็คืองาเทาเนี่ย จะบีบน้ำหนักตัวเองลงมาได้แล้วตัวเองจะหมดแรงไปปลายหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ดูตามทรงมวยแล้วต้นๆงาเทาไม่เสียเปรียบครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธรุนแรงนะครับมังกรทองจะเดินเข้ามาจับเนี่ยไม่ง่ายนะครับถ้าใครรักชอบมังกรทองต้องลุ้นไปปลายแต่ส่วนตัวคู่นี้ผมถือหางไปที่งาเทาปอวราลักษณ์ซ้ายฝีมือต้นๆนำไปก่อนแน่จะแพ้ก็แพ้ไปปลายครับ คู่เอกของรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์130 ปอนด์ของช่อง7สีครับ ET ทีเด็ด 99 พบกับฉลามพรัญชัย ET เนี่ยมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 ไฟนี้ก็ได้เพชรมณีพอหลักบุญมาช่วยปล้ำด้วยนะครับเฮียตีก็เฝ้าเฟ้นดูแลอย่างดีครับเพราะว่าเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่ 2 แล้ว นะครับครั้งแรกเนี่ยป้องกับคมประตักป้องกันได้นะครับแชมป์เส้นเนี้ย ET ได้มาจากการชิงกับเทพบุตร นะครับเพชรเกียรติเพชร แล้วก็มาป้องกับคมประตักป้องได้ นะครับครั้งนี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่ 2 ได้ใหญ่ครับน้ำหนักที่ตกลงนะครับ ป้อง130จริงแต่ตกลงน้ำหนัก129ครึ่งเป็นน้ำหนักคนละครึ่งทางครับ เจ้า ET เนี่ยบีบลงมา129ครึ่งฉลามปล่อยขึ้นไป ฉลามเนี่ยมวยจากนครศรีธรรมราช นะครับ อดีตแชมป์122 ปอนด์ช่อง7สี ฉลามจะต่อยอยู่เวทประมาณสัก127 28นะครับเวทก็จะเล็กกว่าซึ่งเวทเนี่ยในสายเกียรติเพชรตัวต่อยเริ่มจะหายากแล้วก็เลยต้องปล่อยน้ำหนักขึ้นมาชิง130นะครับฉลามเองซ้อมอยู่กับค่ายพรัญชัยนะครับโกเดะพรัญชัยมีอัดฉีดก่อนชก 100,000 บาท ค่าตัวไม่มีหักอยู่แล้วนะครับเบ็ดเสร็จถ้าเกิดได้แชมป์เนี่ย นะครับรวมเงินรางวัลต่างๆเข้ากระเป๋า เหยียบ 300,000 ครับสำหรับฉลามแรงจูงใจมีนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานหน่อยเจ้า ET ครับ ผลงานช่วงหลังเป็นยังไงบ้าง นะครับชนะครบสูตรแฟร์เทคครับชนะคมประตักซินบีมวยไทย นะครับแล้วก็ไปชนะน็อกคมประตักที่จังหวัดสงขลาด้วยการใช้เข่าลอยแบบสวยงามนะครับโลกจำเลยล่าสุดครับ แพ้ฟิลิเป้ซูซ่าครับในการชก3ยกที่ช่อง8ไปต่อย3ยกนี่แพ้มานะครับแต่ต่อย5ยกนี่ผลงานเยี่ยมสำหรับ ET ส่วนฉลามครับห่างหายจากสังเวียนไปหลายเดือนครับ 3 ผลงานหลังนะครับชนะช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยชนะวิวเพชรโกศล2ไฟต์ติดนะครับไฟต์ล่าสุดเนี่ยชกกับวิวกันยา ปีที่แล้วครับ13 กันยา 63ครับ วันนั้นเอาชนะวิวได้ หลังจากนั้นฉลามไม่ได้ต่อยเลย นะครับหยุดไปหลายเดือนนะครับ แต่ว่าเขาก็อยู่ที่ค่ายทำร่างกายตลอดนะครับสำหรับฉลาม สิ่งที่น่ากังวลของฉลามนะครับอย่างที่ผมบอกไปเขาเรื้อเวทีไปพอสมควร การยืนระยะต่างๆนานานะครับจะยืนระยะได้ดีหรือเปล่าเพราะว่า ET ช่วงหลังก็สม่ำเสมอกว่าและเป็นมวยเปิดเกมนะครับสำหรับ ET เนี่ยเป็นมวยเปิดเกมเดินปั้มเดินชนเดินตี เป็นมวยเข่าแข็งแรงมากนะครับส่วนจังหวะฝีมือสมองมวยความเป็นมวยเนี่ยอยู่ที่ฉลาม นะครับก็วัดกันครับวัดกันตรงนี้ แต่ส่วนตัวนะครับยังชอบไปที่ ET ทีเด็ด99ครับ ขุนเข่าคนนี้จาก101นะครับบูสู้5ยกแล้วก็ได้ใหญ่ด้วย นะครับปลายปลายผมมองว่าเบียดอยู่ ฉลามเนี่ยหยุดนานไปนะครับแล้วก็เวทเล็กกว่าแรงปะทะเสียเปรียบฉะนั้นแล้วผมฟันธงไปที่ ET ทีเด็ด99จะป้องกันแชมป์ได้เป็นครั้งที่2และนี่คือทัศนะและก็ข้อมูลดีๆนะครับที่มีมอบให้กับ FC กุมารดำมวยไทยครับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ4ตัวช่อง7สีจะเป็นอย่างไรบ้างแหมแก้หน้าสัปดาห์ที่แล้วหน่อยสัปดาห์ที่แล้วนี่ใครเข้าไปแล้วไม่ออกตัวบางทุนนี่เรียบร้อยนะว่ามวยว่าพลิกเหลือเกินนะครับสัปดาห์ก่อนสัปดาห์นี้จัดไปคู่แรกครับลงทุนรองนะครับรองไปที่ลูกช้างเพชรสมนึกนะครับคู่ที่2ครับคู่ที่2ลงทุนไปที่เพชรนำชัยออสตึกแดงหรือว่าสจโต้งปราจีนหนักแรงทุกลูกตัวที่3ครับลงทุนไปที่มวยซ้ายอย่างงาเทาปวลาลักษ์และปิดท้ายที่มวยเข่าแข็งแรงอย่าง ET ทีเด็ด99นี่คือ4ตัวตรงช่อง7สีนะครับนัดรับสงกรานต์ 11 เมษายนนี้นะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนและอย่าลืมนะครับทัศนะเนี่ยเป็นเพียงแค่ทัศนะก่อนเกมการชกนะครับแพ้ชนะผมไม่ทราบนะครับใครจะได้รับการชูมือเราไม่รู้นะครับเป็นทัศนะแล้วก็ข้อมูลก่อนเกมเท่านั้นนะครับบางครั้งบางทีหลังชั่งน้ำหนัก อาจจะมีเปลี่ยนแปลงก็ได้ก็รอติดตามนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับประมาณสัก 11 โมงเจอกันนะครับเวลาไลฟ์สดนะทั้งทาง YouTube กุมารดำมวยไทยแล้วก็เพจคุยเฟื่องเรื่องมวยบายกุมารดำใน Facebook ด้วยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนี่คือทัศนะดีๆทั้งหมดทั้งมวลนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับรถสวยจ่าเจตอยากออกรถมือสองสภาพดีก็ติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับ หรือมวยพักยกครับใครอยากจะเล่นมวยพักยกนะครับราคาไม่เอาเปรียบนะครับการเงินมั่นคงนะครับ add ไลน์ไปสมัครเลยนะครับที่ กลุ่มมวยพักยก จวบเข้าไปครับ ของบิ๊กคลองเตยนะครับเราขึ้นเอาไว้ให้เรียบร้อยและใครอยากจะสมัครลุ้นมวยนะครับก็ add ไลน์ไปสมัครได้ฝากขั้นต่ำ100 บาทครับที่ @r1ufa99 นะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วยวันนี้กุมารดำลาไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ